หนึ่งของงาของตัวสองของงาขามตัวสามของงามีตัวสี่ของงาวาตัวหาของงาบกตัวหกของงาแต่ไผสิมาซอยแก่ผู้ไอ้คอยว่าปล่อยไป อันนั้นแม่นอินทรีย์ทั้งหกดอกอีพอตา กายตาหูจมูกลิ้นกายใจหูได้ฟังเสียงแจงก็ยังแปรเป็นหนวกตาเคยใส่ซองแจงแสงซ้ำกะมืดมั่วนี่ยากนึงอันนั้นแม่นข่อยเคินคืดยากหลายบัดนี้บ้อนข่อยคืดยากหลายคืดยากบ่อนสีเทาแม่อวยเอ้ยคืดยากบ่อนสีเทาความยากสิมาถึงเฮาเอ้ยบ่อนสิทำไรขันแก่ชนะเข้ามาไกล คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข่ คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข่ไพ่สิมามีสีไพ่จากการเกิดแก่เจ็บตายนั่นเพิ่นว่ามันมี แม่นจังไหนก็ต้องเท่าแม่นจังไหนก็ต้องเท่าขอไว้ก็บ่ฟังเดี๋ยวนี้ยังหนุ่มแน่นกำลังตึงเต็มสาว หมอลำแม็กกี้ ก็ยังหนุ่มแน่นกำลังตึงเต็มสาวขันบ่แม่นสาวน้อยแหบแม่นสาวสำใหญ่ว่าสันเถาะเบิ่งบอนใดก็มีแต่บอนใหญ่ๆพะนะ เดี๋ยวนี้ยังหนุ่มแน่นกำลังตึงเต็มสาว สุทัศน์เอ๋ยเจ้าก็ตึงเป็นบ่าว ผู้สาวบ้านอื่นเห็นก็ว่าจบว่างาม อยากกอดข้อน้อดมแก้มอยากน้อยหนีค่อยทาแนมนางเหนือเปียปวดบ่ตั้งเทียงผู้สาวก็สิลองเพลงใส่ได้กอดน้องกอดน้องกะบ่หุ่ม <laughs> รุ่นนี้กอดกอดบ่หุ่ม <laughs> ผู้สาวก็ว่าจบว่างามอย่ากอดข้อดมแก้มอยากน้อยหนีค่อยทาแนมนางเหนือสีเปียปวดบ่ตั้งเทียงไรเนออันนี้จังนากะสิเหี่ยวหลังสิกดกองกลมผมเจ้าสิออกน้ำคืออีพอมาล่างพอเยสำอางว่าแล้วเนาะหน้าผากกะสิเหี่ยวแก้มกะสิเหี่ยวข้อกะสิเหี่ยวนมกะสิเหี่ยวท้องใหญ่กะสิเหี่ยวท้องน้อยกะสิเหี่ยวไต่ท้องน้อยจักสิเหี่ยวบ่เหี่ยวไม่รู้ไม่ชี้อันนั้นเพิ่นว่าดอกบ่แม่นผู้ขาว่า หลุดใหญ่เพิ่นพาว่าเว้าน้ำเพิ่นซื่อ หลังสิกดกองกลมผมเจ้าสิออกน้ำปากอีแม่กะสิบำเขียวสิล้นฟันหลุดแนวใดๆมีแต่แนวแปรปวนเปลี่ยน ชาลาลงไปเรื่อยอย่าสำคัญว่าหนังเนื้อบ่แปรปวนตั้งเทียงไว้เนื้ออันนี้จังวัตสังขารา เพิ่นก็ยังบอกไว้พอลุงเอ๋ยมันคะนิ่งคิดยากนักแนวหนึ่งนั่นมีแก่แล้วเจ็บพันแดนเข้ามาหาพองเจ็บหูพองเจ็บตาเจ็บชุแนวในกายพองปวดหัวเจ็บท้องพองเป็นหวัดเป็นไข้ไอ้ขยือนอถือป่วยหอดวังนี่ละอีพอหอดวังเฮาสิอวย หนีเข้าไปภาษาเป็นอาบ่อนคืนน้ำตกหอดวังเอาแต่กำละน้องหันสิพันเป๋ไปโคตรแหงของแนวไหนกะสิถิ่มไปมือ ด ถิ่มความหักถิ่มความแพงไปละเนาะหานี่สิหันหน้าก็ต่อกรรมเพิ่นว่ามิฉะนั้นเอ่อ เฮาจึงให้หีบตั้งใจต่อกระทำบุญคือมารวมบุญมื้อนี้หีบตั้งใจต่อกระทำบุญบ่มี คิว อาร์ โค้ด บอกข่อยคือบ่มีเงินสด อยู่ทางหน้านี่แม่ตั้งต่อยอดผ้าป่าอันนี้บ่แม่นให้หมอลำเด้ อันนี้ถวายแม่นบ่ คันเฮ็ดจังซี่ถวายนี่บ่กล้าเอาเด้หมอลำแต่ว่าขันเดใส่กับมือเอาอยู่แต่ว่าขันเดใส่นี่นี่สิแม่นเฮ็ดต้นผ้าป่าเนาะเฮ็ดจตุปัจจัยเนาะ อิมานิปัจจยทานานิสัปปริวารังภิกขุสังฆัสสะบ่ได้ว่าหมอลำนี่บ่ได้ว่าหมอลำโอโนชยามะเด้อันนี้ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ อันนี้สิแม่นภิกขุอันนั้นขันยัดใส่นี่บ่แม่นภิกขุ อันนี้ยัดใส่นี่แม่นหมอลำ เออใส่ถุงบ่แม่นภิกขุอันนี้ใส่ถุง นี่ล่ะเปิดจังหวะเนาะ มิฉะนั้นเปิดใจหีบตั้งใจต่อกระทำบุญรักษาศีลกินทานสู่วันอย่ามีเว้นการทำบุญอย่ารอคืนอย่ารอวันอย่าผัดไปปีหน้าปีสิมาปีใหม่ความเกิดแก่เจ็บตายมันบ่รอเฮาไปท่านเมื่อใดก็จ่อไปจ่อยบ่คืนความคิดพอนี้สวัสดิ์ลำบ่แม่นคิดเตือนเตือนคือผู้อื่นเขาลำเขาโลดคิดยากน้ำบอนสิดีไก่กันห่าง ไปคนกรรม พี่ใช่นั้นคิดยากน้ำทำบุญสร้างเชื่อผ้าไปอกไม่บอนจังซี่ให้พากันตั้งใจฟังเอาเด้อพี่น้องมาฟังเลวหินทองแม่นจังไหนก็ต้องพัดภาคจากพวกหักเป็นในสวนงัวคุ้ยแม่นมาเอาไปได้ซื้อว่าเงินสั่นสางหลังดีดีเอ็มไม่ไม่ มือเฮาตายมือเฮาตายเอาไปน้ำบ่ได้มันไปแท้ตั้งแต่โต คิดต่อญาติพี่น้องผัวอาคักเมียแบ่งแพงมือเฮาตายเขาบอกไปน้ำเฮาเขาบอกไปน้ำเฮาหอดเปิ้นกลัวเก่งซ้ำแนวสิไปน้ำเฮามีแต่บุญกำสั่งไฟมันสิน้ำแห่ มีแต่ศีลและทานไฟทำเอาก็อะไรบ่ทำให้เพื่อกันการทำบุญจังสีนั้นบ่ฮอนเสื่อมไปใสติดตัวไปน้ำเฮาน้ำเฮาคือจังเฮาติดโตบ่จืดจางไปได้แม่นเฮาทำบุญบ่ได้ลงไปใหม่อเวจีพอโหจีเพิ่นจังว่าเฮาทำบุญบ่ได้ลงไปใหม่อเวจีพอจีบุญพ่อแม่มีหากสิได้ บุญพ่อแม่มีหากสิได้คันไปขึ้น สู่สวรรค์ลาเด้อไปขึ้นลา สู่สวรรค์ นอ เพ่งพัน โอ้ย โอ้ยนอนอ โอ้ยนอ หา